เอ้ย หลังจากฉีดปุ๋ยไปแล้ว มาเบิ่งครับ <coughs> ความแตกต่าง สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไฮมันสุขุสุขคนครับผม มื้อนี้พ่อกหญ้าพามาเบิ่งความแตกต่างนะครับ หลังจากที่เราฉีดฮอร์โมนไปอีก หนึ่งรอบ นะครับ มันแปลงนี่ หนึ่งเดือนกับอีก จักมือแล้ววะ หนึ่งอาทิตย์นี่แหละครับหนึ่งเดือนกับอีกประมาณเจ็ดแปดมือนี่มั้ง นะครับ ความต่าง ความต่างของเพิ่นนะครับ มันก็จะสี ไข่แน่ก็เก่าหน่อยนึงครับผม นะครับ หลังจากที่เฮามา ไปแทกร่องไว้นะครับ รอฝนให้ฝนตกก่อน ฝนตกแล้วเฮาจังสิ มาสาดกบขึ้นนะครับพร้อมใส่ปุ๋ย กะบ่แม่นปุ๋ยเคมีหรอกครับที่ใส่ขี้หมูอัดเม็ดนะครับอีกรอบนึง แล้วก็ฉีดแต่ปุ๋ยให้ปุ๋ยทางใบนะครับปุ๋ยน้ำทางใบ ฉีดปุ๋ยเกล็ดนะครับพ่อกระหยาฉีดปุ๋ยเกล็ดนี่ ครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับว่า นี่อันนี้ฟังนี่นะครับ ของพ่อกระหยาที่ฉีดปุ๋ยไปแล้ว เฮ้ยผลครับยาวไปหอดผล แล้ว อีกตัวหนึ่งนะครับนี่ ที่เพิ่นบ่ได้ฉีดนะครับแปลงติดกันหลักของป่ากอหญ้าครับนี่ พี่น้องเบิ่งมันมัน ความแตกต่างมันมีนะครับมีให้เห็นนั่น พี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับ เห็นบ่ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับหลังจากที่เราฉีดปุ๋ยไปสองรอบนะครับ เพราะก็น่าจะฉีดห่างกันประมาณจักสิบห้ามื้อนะครับ เพราะว่าพอดีวนๆมากะฮอดรอบมัน ก็สิบห้ามื้อฉีดเทื่อนึงนะครับ นี่ครับ มันก็ต่างกันอยู่เด้อครับ อันนี้มองถือสงสัยถือมองกองขี้ไก่ต้น <laughs> นี่ครับของเพิ่นโศกหญ้าแล้วแต่เพิ่นบ่ได้ฉีด ปุ๋ยน้ำปุ๋ยฮอร์โมนนะครับเพิ่นบ่ได้ฉีด แต่ว่าของพ่อกหญ้านี่ฉีดนะครับนี่ น้องเบิ่งความแตกต่างนะครับมันปลูกมือเดียวกันมันต่างกันหลายแสดงว่าปุ๋ย น้ำนี่มันก็ ช่วยให้พืชเฮา เขียวดีอยู่ครับก็ใครกว่าบ่ฉีดแล้วครับ พอก็หญ้าว่าก็ พอเฮ็ดอยู่ครับมันบ่เมื่อยปานใดเด้ฉีดปุ๋ยน้ำนี่เพราะว่า มันเร็วนะครับ เพราะก็อยากจะใช้เป้ภายหลังนะครับแบตเตอรี่แหละฉีดไปเทื่อละสี่ข้องครับ ที่ฉีดนี่ฉีดเทื่อละสี่ข้องไป กาสิ ตกอยู่ประมาณ เป้หนึ่งก็ได้ประมาณ เกือบเกือบไร่นี่แหละครับ เนี่ยเบิ่งสีมันครับ สีมันที่มันมันมันจะแตกต่างกันอยู่เด้ครับมันบ่ นะ อันฉีดกับบ่ฉีดนะครับนี่ของพ่อหญ้าฉีดนะครับ ปุ๋ยที่ปุ๋ยเกตที่พ่อหญ้าใส่กะ เป็น ของเอ่อ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์นะครับ เป็นซองเป็นห่อกิโลหนึ่งนะครับ สั่งมาจากร้าน กับ ไอ้ยังเกาะ ยี่สิบห้าห้าห้านะครับยี่สิบห้าห้านะครับ มาผสมน้ำฉีด มันก็จะเขียวๆอย่างสีละครับ ก็ดีก็บ่ฉีด น้องเอ้ย สู้ค่าปุ๋ยบ่ไหวครับปุ๋ยมันแพงเฮาก็ใส่แบบนี้เอา โอ้ สิได้มาถมมันนี่อีกแล้วนี่ โอ้ <laughs> น้ำกิน ฮะ บ่ฟรีแล้วค่าเลยแล้วค่อยค่าเหมือน เมื่อข่อยมานี่ได้มาแทงนี่ลง มานี่ก็ตกตูบลงนี่เมื่อมันยังเป็นน้ำอยู่เด้ เมื่อข่อยมา นี่ครับ ลองรอย เสร็จก็เลาะ <laughs> ค่าตกอยู่นี่แหละครับลม
เสียหายหลายแสน
อืดอืดนี่ครับ ใครอยู่
บ่เฮ็ด
อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งครับนี่มันแขกดำครับผม มันแขกดำเดือนสิบเอ็ดครับมาเบิ่งว่าหัวมันใหญ่ส่ำใด เอา ใหญ่เลยครับพี่น้องพอขายแล้วมีจักหัวน่ะ
หลายอยู่แล้ว
กดให้พี่น้องเบิ่งดูมันมีจักหัว
หัวปีเก้าสิหาหัว มาใครเอาก็ได้
สิหาหยัง มันกับมันเฮา นี่ครับ หัวใหญ่อยู่ครับแต่ว่ากับบัวบัวดกมันเด้
น้ำเอาไปเบิดเด้ โอ้ย
โอ้ยมันมีสองสันเลยนี่
สงสันแล้วเนาะ
แน่นๆแน่นี่มันจะมีอยู่ใต้อีกสันหนึ่งครับแต่ว่ามันแข็งพี่น้องเอ้ยขวดบ่ได้เจ็บมือ โอ้พ่อปลูกอยู่ครับมันแขกดำก็ได้ หัวใหญ่ดี
คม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 
<laughs> นี่ครับ หัว โอ้งามอยู่งามอยู่
น้ำโซะ
เข้าเป้า
ไปเบิดมันละซักมันละมีสองสันนะ ตัวมันไปเบิด
น้ำเซาะ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สักก่อนครับเดี๋ยวค่ำแล้วเดี๋ยวพอก่อนอยากกลับบ้านก่อนพี่น้องเอ้ย คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ
เป็นลูก
สวัสดีครับ